ส่วนเรื่องต่อมาก็ต้องบอกว่าระวังเหมือนกัน จะถ่ายคลิปอะไรคิดดีๆค่ะ ไม่งั้นทัวร์จะลง หญิงสาวคนนี้เป็นข้าราชการท้องถิ่น อัดคลิปเพื่อตอบคำถามว่าคนขี้เกียจน่ะเขาทำงานอะไรกัน เอ๊ะแล้วเขาอัดคลิปยังไงทำไมทัวร์ลงไปดูกันค่ะ
จริงๆแล้วอ่ะข้าราชการท้องถิ่นอ่ะเหมาะสำหรับคนขี้เกียจมากเลยนะ คือมันสอบทีเดียวจบไงแบบสอบภาคกภาคขอแล้วก็รู้สอบรวดเดียวอ่ะแล้วก็ภาคคอเลย จริงๆเราก็เป็นคนขี้เกียจขี้เกียจมาก สามารถแบบนอนเฉยๆทั้งวันโดยไม่ทำอะไรเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าอยากขี้เกียจแบบฉันก็ขยันแค่2-3 เดือน แล้วเธอก็จะได้แบบนอนขี้เกียจแบบฉัน ไปจนเกษียณ
คุณผู้ชมฟังแล้วว่ายังไงบ้าง
ฟังแล้วรู้สึกอยากเป็นข้าราชการท้องถิ่นไหมล่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ <laughs> นี่คือคลิปต้นเหตุค่ะทำให้หลายคนนี่โอ้โห สงสัยเลยว่า เอาได้เหรอ
เออ
ข้าราชการท้องถิ่นก็กินเงินเดือนจากภาษีพวกเราไหมคะ
อ่ะถูกต้อง
ภาษีประชาชนน่ะ แต่ เรียกว่าทำงานลักษณะขี้เกียจแบบนี้จริงเหรอทำไมถึงไม่ทำประโยชน์ให้กับท้องถิ่น แล้วในคลิปมีการพูดเหมือนกับแนะนำให้เอาถ้าอยากขี้เกียจเหมือนกันน่ะ ก็มาสอบนะคะ
จริงๆแล้วอ่ะข้าราชการท้องถิ่นอ่ะเหมาะสำหรับคนขี้เกียจมากเลยนะ
ขยันแค่ 2-3 เดือนเท่านั้น คลิปนี้เนี่ย Twitter ของ Rescao ค่ะเขาเอามาโพสต์เอาไว้นี่แล้วก็ทำให้ทางด้านชาวเน็ตเนี่ย
คือมันสอบทีเดียวจบไงแบบ สอบภาคก เจอฉันหัวคอมเมนต์นี้
ออกมาคอมเมนต์ถล่มทัวร์ลง
จริงๆแล้วอ่ะข้าราชการท้องถิ่นอ่ะเหมาะสำหรับคนขี้เกียจมากเลยนะ
ว่าทัศนคติของข้าราชการท้องถิ่นเอาเฉพาะเธอคนนี้นะ
คือมันสอบทีเดียวจบไงแบบ
เออ
สอบภาคกภาคขอแล้วก็รู้สอบรวดเดียวอ่ะแล้วก็ภาคคอเลย
อย่าเพิ่งเหมารวม อ่ะก็ถูกตำหนิกันเยอะเลยอะค่ะ
จริงๆเราก็เป็นคนขี้เกียจขี้เกียจมาก
โดยในคลิปนี้นะคะ ของสาวรายนี้เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าเสื้อที่เธอใส่เห็นไหม
สามารถแบบนอนเฉยๆ เจอฉันหัวคอม
สีม่วง
สีม่วงเนี่ย
เมนต์นี้
มันมีตาสัญลักษณ์
จริงๆแล้วอ่ะ
ของเทศบาลแห่งหนึ่ง
อืม
เราก็ตรวจสอบต่อเลยนี่ดูแล้วเหมือนจะอยู่ในจังหวัดอุดรธานี
โอ้โห
นี่พอมันเป็นแบบนี้เนี่ยเห็นว่ามันมีความคืบหน้าก็คือทางเรสเกลเขาก็มีการโพสต์ภาพบทสนทนากับหน่วยงานหนึ่ง
ครับ
คาดว่าเป็นหน่วยงานที่เป็นต้นสังกัดของสาว
เจอฉันหัวคอมเมนต์นี้ จริงๆแล้วอ่ะข้าราชการท้องถิ่นอ่ะเหมาะ
รายนี้นี่แหละค่ะ
ก็คือเท่ากับว่าล่าสุดเนี่ย
สำหรับคน เจอฉันหัวคอมเมนต์นี้
คลิปนี้แน่นอนครับคุณผู้ชม
จริงๆแล้วอ่ะข้าราชการท้องถิ่นอ่ะเหมาะสำหรับคนขี้เกียจมากเลยนะ
อย่าว่าแต่เราด่าเลย ผมเป็นหัวหน้างานผมก็ด่า พูดอย่างนี้ได้ยังไง
คือมันสอบทีเดียวจบ
เนี่ย
เนาะมันเสื่อมเสีย
ไงแบบ
และไม่ต้องเป็นข้าราชการ
ไปหมด
สอบภาคกภาคขอแล้วก็รู้สอบรวดเดียวอ่ะแล้วก็ภาคคอเลย
ท้องถิ่นคนนี้หรอกเป็นหนึ่งในทีมงานข่าวเช้าลองทำแบบนี้สิ
ไม่ได้คือจะทำงานอะไรตำแหน่งอันไหนก็ต้องขยันถูกไหม
เจอฉันหัวคอมเมนต์นี้ จริงๆแล้วอ่ะข้าราชการ
คุณผู้
ขยันถึง
ท้องถิ่นอ่ะ
ชม
จะได้ดี
เหมาะ
เป้า
นะคะ
สำหรับคนขี้เกียจมากเลยนะ
หมายในการทำงานเนาะก็คือความสำเร็จ
คือมันสอบทีเดียวจบ
ผล
ใช่
ไงแบบ
งานไม่ใช่แบบนอนขี้เกียจยันเกษียณแบบนี้นะครับคุณผู้ชม
สอบภาคก
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้